สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ พาลงทงลงทาคือเก่าแล้วครับพี่น้องหากินหาอยาก หาเขียด มื้อนี้ อุ้ยไห มื้อนี้ไอ้ขี้โพนสวดคูบเอง ได้สองโตละมั่ง ให้เบิ่ง อุ้ยขากล่องมาท่านได้ใส่นานได้สองโตแล้วโอ้มัน มื้อนี้ว่าอยากลองเบิ่ง มื้อวานเห็นตาทองคูบเอาคูบเอามาบ่งเก่า ไปมื้อนี้สิได้หลายซะมื้อวานบ่ เอาถุงมืออีบ่ข้างหนึ่ง หาจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องเปิดหาน้ำ เครื่อง ดึง เคลียร์ซาว ให้หยัง เขียดนะเต้นมาตาย โอ้ ใส่ถุงมืออีกข้างหนึ่งเป็นไง พูนตายายก็หาอยู่ฝั่งพูนคูบเอาคูบเอาเลย จักโตแล้วตาทอง โอ้2 3 2 3 6 3 2 6 3 4 12อย่าเอาหลายเด้อมือนี่
สวัสดีจ้า
ขี้ข้านแวะ หมู่วานได้แปะโลหุ่น โอ้ได้หลายแห้งตาทองหมู่วานนี่ไปเทออกโอ้ยเครื่องถัง เอเล่ มาวิดพอละ ใส่บ่ ย่างไปเอาน้ำใส่คูอยู่ ใส่
ออกมาพี่
ให้ตัวน้ำมือ โอ้ตัวบักอย่างใหญ่ อ๋อมันสามแต้มแล้ว
ใส่บูนี่ ท่านบ่บูแล้วนี่ออกจากไงนี่ตัวบักไง
นะ ถ่ายบ่ทันเลย
บ่ท่านโอ้นี่ท่านอยู่ท่านอยู่
นะ อ้าว
ตัวบักไงเลยตัวซ้ำกบเลย
คุ บแบบมัวๆได้นี่ เปิดตัวบักอย่างใหญ่เลยมัน เบิ่งนี่พี่น้องไงเขียดปาด โอ้ เป็นหยังคือข่างแต่เสาแต่น้อกล่องนี่ปาดไงเขียดบักอย่างใหญ่เลยอีกแล้วได้อีกแล้วได้อีกแล้วโอ้มันมือนี่ นาน
นี่ครับ
โอ้ ฝีมืออยู่ตัวนี่ มันยังแต่เสาบ่เขียดมันก็เลย เห็นบ่ไก่ นานได้อีกแล้วโอ้ มันรัวๆเลย
นี่ครับ
เขียดหมู ไป อยากหาก็เจอก็อยากหาคือกัน นึงก็คุบได้อยู่ ถ่ายน้ำบ่ทันเลย ทันบ่
บ่น่าจะทัน
เต้นย้อนหลังบ่
แม่นครับ
นั่น บ่
โอ้
นี่บักอย่างไง เป็นย้อนหลัง ท่านย่างบัดนี้
บ่แน่ใจครับท่าน
นั่นน่ะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ใช่ล่ะ
อยู่น้ำมือนั่นแหละ
โอ้นี่ ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย อ้าวคืออยู่คืออยู่ มาเดี๋ยวไปใส่กระสังเอง
เย็นหลังกัน
อีกได้อีกแล้วติ
ได้อีกแล้วครับได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
โอ้รัวๆเลย
ได้อีกแล้วครับได้อีกแล้ว
นั่น
นี่
มันโอ้จับผ่าบ่ทันเลย
ได้อีกแล้วพี่น้องใช่ล่ะ
นี่โตบักยางใหญ่ๆออกจากไง
โอ้ขา ปลาตัวใหญ่ดี
เต้นโยงเลย ฮาดมาเด้อน้องต้นน้องก้อนบ้านน้องต้นน้องก้อนบ่มีกบบ่มีเขียดมาหากับพี่
นี่ครับ <laughs> มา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 หลามา
มา เปิดมาเรื่อยๆไก่สิหอดบองตาท่องเปิดไว้เมื่อวานล่ะ เขียดมันกำลังเข้าง่าย อยู่ไกลๆสระ นี่สระ เวลานี่เขียดก็สิลงไปกินน้ำ บางเถื่อก็ออกจากง่าย นี่สาวเจยก็คุบได้คือกัน ฮ่าพูนตัวบักยางใหญ่ๆเลยพี่น้องฮ่ามันๆรัวๆไปเลยมือนี้ ตามได้อีกแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง อุ้ย นี่อุ้ยขี้แตกเลยบ่ อย่าจือ ไปเลยค่ะพี่น้องหมานอีกแล้วหมานอีกแล้วคุบจังใสคุบจังใดกะทันมือนี้ เอ๊ะทันบ่ทางพูน
บ่ท่านครับโอ้
นั่นน่ะ แม่นบ่ ทันบ่
ถ้ากระแตนไม่เขียด
อีตูงบ่นั่นแล้วคุบพี่ พี่ไห้ เอา
ข้างขวาข้างขวามือข้างขวาคิดว่าคุบท่านอยู่
ไห้ คิดว่า ไห้
เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่เขาว่ามันลงอยู่นี่นี่ นี่อยู่นี่บ่
โอ้ย
หาย
บ่ทันเลย
ตัวนี้กับท่านตัวนี้กับท่านแหละธรรมดา ฮะ
ทันแล้ว
ท่านบ่
ครับ
ถ้าหาทางผุนอยู่อยากหาหาย โอ้โตบักยางใหญ่ๆเลยเปิด เขียดอีโมมือนี่ โอ้ย คักเลย เอาอีกแล้ว รัวๆเปิดมีแต่โตงามๆเลยค่ะพี่น้อง
นี่ครับ เขียดงามพี่น้อง
มาเดี๋ยวใส่เอง โอ้ยขาเหลืองอุยหุยเลย เอาอีกครับ อย่างนั้นบ่
<coughs>
บัดเวลาจับผ่าไปสิบ่ออกเด้เวลาไปหาต่างคนต่างแยกย้ายหานี่ บ่พอจังซี่ เวลาจับภาพบ่ได้เวลาอันนี้บ่พอนี่พี่น้องจับได้คือการพี่ออกจากไง นี่ไง คือไงกบเลยป๊อด ยอดตัวบักยางงามๆเลย ตอนแรกเห็นแต่ไง โอ้ย นี่ ป๊อดตัวบักยางไงมือนี่เขียดบ่เพิด นี่ เห็นอีกแล้วนี่ไง เลยนำหา ป๊าด อยู่บ่ห่างจากไงซ้ำพี่น้องเบิ่งเขียดอีโมมีแต่โตงามๆเลยมื้อนี้โอ้สุดยอด ทันบ่
ทันอยู่ครับทันอยู่ ตัวน้อยตัวนี้ตัวน้อย
หน่อยใหญ่เอาเบิด
นี่
กำลังจะเอามาใส่กระสัง
ได้แล้วได้แล้ว
ไผ
ดูมองหำอุ้ยมองนี่ละ นี่นี่นี่
ไหน
นั่นนั่นจับเอา
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้พูดนานว่าแล้ว เขาบงหก หาย บ่ท่านดอกพูดมันไปพูดแล้วเขาพังกระเท วิทว่าพอกบ
กบครับกบ
ไห้
กบกบอยู่ไหนไง
โอ้
นี่นี่
โห
นี่เอาให้เธอจับเอาเลย
บ่เดี๋ยวมันบ่โฟกัสนี่ แกะออกพอแกะออกบ่อันนี้ดอกกบนั่นเต้นบ่ใกล้ โอ้กบกบพี่น้องกบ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 โอ้บ่าววิดมัน บ่าววิดมันเดี๋ยวให้เบิ่ง
โอ้ยโอ้ยจับบ่ได้ดอกนิ้วเธอจับเอาซะ หัวมันมาพี่
เอาช่วยจับบัดนี้ ดึงออกมาเลยอุ้ย้
โอ ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ตัวใหญ่
เดี๋ยว ปังเบิดมือใหญ่ มา ว้า หมานกบ ตัวแรกแล้วค่ะ
นี่ครับอยู่น้ำไงเลย
นี่ไง
นี่ให้เห็นกันชัดๆเลยครับ
น้ำเต็มเลยหมานกบไงน้ำ
นี่
เบิ่ง มื้อนี้ก็สิบ่ฮักโหมหลายปานใดผุนขนาดหาแป๊บเดียวเด้อนี่พี่น้อง เอ้ยขนาดหาตากแดดตากลมกะเป็นกำลังใจให้แน่เด้อค่ะพี่น้อง เห็นตาบา จักหายไปใส่ดอกเด้อนี่วิวสีตกๆแน่สงสัยไปเบิ่ง พิถิตสมปอง <laughs> หยอกๆค่ะพี่น้อง นี่คุบได้คือกัน น่า อยากเคลียร์มื้อนี้มีแต่คนอยากหา บ่อยากถือกล่องเลย ถ้าเจอก็อยากหาทั้งนี้
บ่ทัน
บ่ทันดิ
บ่ทันบ่ทัน
เขียนให้กบ
เขียดเขียด
นี่หมูแม่ใหญ่ออกจากไงตีนี่ บางเทื่อคันเต้นลบหลังนี่บ่ค่อยนี่ดอก
โอ้
เสียงที่ดีดๆมาค่ะพี่
นะ
น้ำกองเผือง มันเต้นลบหลังบ่เห็นดอก
บ่ทันแล้ว
ปล่อยแน่ธรรมดา โอ้ปาดคุ้มจนได้เลย เขาถ้ากระแท่ เขาคางกระแท่เลย
ครับ นี่พี่น้อง
หมาน เขียดโม ยังอ่ะ
บ่แน่ใจบ่แน่ใจจับเลย
เขียดอีโมเขียดอีโมระวังมันเต้นเขียดอีโม
อ๋อจับ
เขียดอีโมเขาไง อุ้ย นั่นเขียดอีโมอุ้ยเอาถั่วไห
นี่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 
อุ้ยคุบเอาเร็ว
นี่นี่นี่
นั่น หลุดมือ อุ
โอ้ตัวบักไงเลย้
ย
โอ้ เรียบ
ปอดซ้ำกบเลย
นี่ครับโอ้ ตัวใหญ่
ตัวงามๆเบิ่งตีละไงเบิ่งไงซ้ำไงกบเลย
พี่ อุ้ย
มันหมานเสาเหียบเหียบเดี๋ยวบาวีโผล่ยังเดี๋ยวเขาเจอกันคุบได้ นี่เขียดอีโม ไอ้บาวีโผล่
นี่นี่นี่เหี่ยว
นี่
นี่เพิ่นเหี่ยวนี่นี่นี่มองเพิ่นอยู่
อุ้ยกบไงกลัวกบมือเขียด
บ่แน่ใจนี่ดุดเขานี่ นี่ดุดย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 ุดนี่
คุบได้บ่ อุ้ยเหี่ยวแตกอุ้ย
กบครับอุ้ย
กบ
กบกบ
กบว่า แล้ว
นี่
มันหมอบมันหมอบกบมันงมมันหมอบ
เขาง่ายบ่ท่าน
เนี่ย ยังอีก ฮะ
กบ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 
กบนะกบให้สิ
กบเพื่อเขียดวะบ่แน่ใจ
ให้
ฮะ นี่ไหม
โอ้ย
หูปูครับ
โอ้ย
โอ้ยพี่ขวย งึดงัดขึ้นว่ามันง่ายเนาะว่าหันเนาะ
ไงกบของไงกบเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเบิ่งกล่องก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงหนากล่องก่อน
ฮะ
กบ
อุ้ยกบอีหลีกบ
กบกบ
กบ
ไงนี่นะ
กบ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 
แล้วเจอเปิดพ่อ
กบครับกบเดี๋ยว
อุ้ยหันหน้ามาทางพี่ซ้ำครั้ง
เนี่ยกบกบนี่บ่ตกใจเพราะว่า ช่วงนี้เพิ่นโดด
เขาไง
เพิ่นโดดบ่ไก่ครับ
เนี่ย
นี่เอาจับเอาเฮ้ย
นั่น อุ้ยตัวใหญ่เดี๋ยว
เอาจับ
ตัวใหญ่ๆสาวเจ้ยขึ้นเงียบๆ
อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่
เอาจับซะจับโลด่
บ ได้ลีลาเด้อครับพี่น้องน
ว้า นี่าน้
อุ ยพอกบไงรั่วๆเลยค่ะ
นี่ ไง
เอาจับให้แน่บ่ได้ภาพ ให้ ปาดเมีย
นี่ครับไง
เบิ่งตีล่ะพี่น้องมาเด้อสุผู้สุคน มามวนมางัดมาไงมาเคลียร์น้ำกัน บาวีดหมานจนสั่นดอนๆเลยเอ้ย ปวดเด้อ หมานอีก
อุ้ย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 
หุ้ย
อุ้ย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 
เอาเร็วคุบ
นี่
เขียดอีโม นี่ อุ้ย
ตัวนี้บ่แคะครับคุณคนพี่น้อง
หมาน หมานรัวๆเลย คุบยังไรครับผมลักษณะการหาเขียดหากบนี่มันจะมีอย่างสี่ มันเป็นตะกี้มันเป็นอีหยังเป็นเท่าเป็นอีหยังแบบขี้ไข่น้ำ จังสี่ ก็เพื่อนก็ หมอบ เคลียร์เปิดไปเรื่อยๆ เปิดไปเรื่อยๆ คันแม่นอันนี้คันมีกบมันก็สิ เป็นคุยๆง่ายกบคันเขียดก็สิเขาอันใดล่ะ
มาเอามาเอา
อันใดล่ะตัวนี้
เขียดครับ
โอ้
เอาจับเอา
หมานอีกแล้ว
นี่
ตัวหน่อยตัวใหญ่เอ้า มันสิคุบได้อีหยังเขียดอีมืนเฮ้อเขียดอีโมโอ้เขียดอีมืนเขาง่าย เอา ออกจากไง่เต้นโยงดีนะคูบท่าน
แน่
เอาโอ้ตัวบักยางไงเลย นี่ พี่ โอ้หน้ากอง พี่คู่กันกับไง่เขียดอีมืนนี่
อ๋อนี่ดิ
นี่ไง่เขียดอีมืน นี่ไง่เขียดอีโม เอาไง่คือกบเลยปาดขี่ช้องก่อน แล้วเจอเปิดเห็นหูจวอนี่
ใส่
นี่น่าสิเป็นไง่กบเบิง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  เบิงเด้อ สะกิดไปถึงหน่อยนึง นั่นแหละ แม่นบอ มาเปิดมาสักผีทีละ
เกิดสีซ้อน
โอ้ยเบิด
ไอ้กบก็เป็นคือปากถ้ำแล้วเนาะ
เป็นอยู่
เป๋ๆคือหูแมงเง่า
บางเทื่อก็เป็นหูจวอไว้
แต่ว่าบางเทื่อมันก็เป็นขวย
น้อยๆซื้อว่าสิเป็นกบ เมื่อกี้ดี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 นั่นเหี่ยวแตกกบอีหลี
โอ้หมาเนาะมื้อนี้
โอ้
หมารั่วๆกลัวตาทองอยู่มื้อนี้ตาทองไม่คือเลย
กบหน่อย หมานหมานเอาได้อีกแล้ว
ได้แล้วครับพี่น้องได้แล้ว
คูบมับเลยจับผ่าบ่ทันดอก
นี่ครับ
เห็ดหมูออกจากไงติดออกจากไงโอ้หมาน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 
นี่
มื้อนี้บ่ต้องหักโหมหลายเด้อมื้อนี้แดดแห้งๆมื้อนี้สิพาไปเฮ็ด น้ำเงี้ยวกิน ลุกขึ้นหน้ามืดเลย
เอาโทรศัพท์เข้ามาเบิ่ง
ยังคุบถือติ คุบได้ละติ
ไหวเนาะ เดี๋ยวน้อย
ผู้ใดน้อนำกลเฮามา จอดรถข้างๆซาเล้งเฮา นั่น พี่น้องทางใดน้อนี่น้อ มามามา FC ทางใดมามาเด้อ ประวิตรว่าพ่อล่ะ กบมือเขียดอ้าย ใช่ โอ้ปลาตัวใหญ่ๆเลย นี
ตัว่งามครับ
โอ้ยตาเพ่งสายรอกับยายอาจ มามา หาเจ้าสิไปพอแห้งป้านนี่จะคอยพวบมา ได้เครื่องโล่แล้วจ้า สวัสดีค่ะ ได้หลายแล้วมามา มาเอาไป ปนกินกับผักพระสวนนั่น ยาวหลายเด้อขี้ข้านแวะ <laughs> โอ้ ท่านบอ ครับภาพบอท่านเลย ท่านบอน้อ
ท่านบ่น้อนี่เนาะ
ยังว่าอยู่ป่าเรานี่แหละเวิ้งนี่ว่า เก้าจน สิเบิดงานนี่แล้วยายอาจ ย่าง
โอ้ย
นั่นนั่น
โอ้ยโอ้ย
นั่น
ได้ละ
นี่อยู่นี่อยู่ระวังนี่แหละเพิ่น เอาพึ่งขึ้นนี่
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
นี่จนได้
เห็นบ่ล่ะ
เห็นนี่
นี่
โอ้สวัสดีค่ะโอ้
โอ้ย สวัสดีครับ
อีหยังเขาเอาเจ้าสิเบิดพอแห้งอ่ะ เฮ้ยอีหยัง
บ่ติงบ่ติงบ่ติง
อีหยัง อีหยังโอ้ยนั่น
โอ้ย
ได้ไปแล้วไปแล้ว เอา นั่นว่าบ่ติง นั่นนั่น
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
นั่นนั่นเห็นเหนียวอยู่
นี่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 
อันใดล่ะ เขียดอีหมู
นี่นี่นี่
อุ้ยเขียดอีหมูเมียใหญ่ป้านี่มันหมานรัวๆเลย
จับเอาตัวใหญ่ นี่
เอา พอแล้ว
มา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 ครับมามาได้แล้วได้แล้ว จับยากยาก นี่ครับ
โม มหกรรมการหาเขียดละบัดนี้ นี่
ได้อีกแล้วพี่น้อง
ได้อีกเร็วได้อีกเร็ว
เอาเธอจับเอา
นี่
นี่นี่นี่
นี่รัวรัว
เอา รัวๆครับ
ยังไห ไหได้ยังพี่มานั่นนั่นนั่นพูนพูนพูนนี่นี่นี่บองนี่นั่นนั่นพูนไปคุบ นั่นนั่นนั่นเออได้แล้ว
ได้
เอามาเอามา
แล้ว
โอ้ยกำลังแต่สีใส่กระสร้างต้นนี่
นี่
ไหน
ได้แล้วครับ ตัวใหญ่ซ้ำตัวนี้
ปาดนี่เห็นบอกกำลังสิ
นี่ครับ
โอ้ย
ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่เลย
เศร้าเหียบเหียบเหียบเลย นี่กำลังแต่ว่าสีใส่กระช่างบอดี้บาวีเขากับพอ ต้องเอาน้ำใส่คูไว้น้ำ ให้ โอ้ย มึงดิล่ะ พอแล้ว ไม่ต้องหาโหม
โดดจากข้างนอกเข้ามาที่นี่
แมนแมน นี่แหละ
ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่
อยู่วางนี่แหละ
เดี๋ยวเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวเด้อ
เห็นอยู่คือกันไหม ดูดีดูดี อุ้ย
ฮะอยู่ไหน
เขานั่งครับ
ฮะ
นี่นั่งครับ
ห้วย
โจกเขามา
โจกเนาะ
โจก
ใส่ล่ะ
อยู่นี่แหละนี่เห็นบอนั่นว่าแล้วนานนานฮ่า
โอ้นี่เห็นแล้ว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 พี่น้อง <laughs> โอ้
ว่ามันเต้นเขา
โดดมาจากข้างนอกครับ
แล้วเขาข้างในแล้วก็มาออกมาข้างนอก
นี่ แมน แล้วก็เข้าข้างในอีก
<laughs>
ได้อีกแล้วครับพี่น้อง นี่
นี่ ใจคือพ่อแล้วแหละ
ท่านมานอนนี่เนาะ
อัน
จับยกขึ้นมาเรียบร้อยครับ ทั้งลมทั้งคุกทั้งข้านไปเอา
ลมลุกคุกขาด
ทุ่มสุดตัวเหมือนเดิมครับผม เอาได้อีกแล้วครับพี่น้อง
โอ้
นี่
เต้นมาต้นมา
ตัวงามครับ
อีบีกับแม่ไข่
หาอีกจะวางจะเข้าพี่น้อง
หายจะวางจะข้าวสิไปเหือนแล้วแหละยายมนกับซากอีกล่ะ โอ้ย
<laughs> มนต์สักอีกแล้ว
เขาโทรมาบอกดักดำทุ่ม
ไม่หยังไม่หยัง
นี่
ไม่หยัง
นี่
เขียดติ
เออ
เอา ก็
รัวมัน
สิเศร้าปานใดก็ได้อีกพี่น้อง ได้อยู่บ่เศร้า
อุ้ย
โอ้ยทั้งกบทั้งเขียดมื้อนี้หมานก็เมื่อวานอีกนี่
เดียว
<laughs> เมื่อวานเฮาได้กบบ่วะ
ได้เมื่อวานก็ได้กบหน่อยๆคือกัน
นะ มื้อนี้ได้ตัวงามครับกบมื้อนี้
นี่ได้กบไงเมื่อวานได้กบหมอบ
แม่นเมื่อวานได้กบหมอบครับ คูบอีกแล้ว
พี่เต้นมา
ใส่
ทางดาก
เขียดหรือจิ้งหรีดหรือจิ้งหรีด
ดาก
โอ้ ตาท่องกับยายเลิศมาแล้วพี่น้องปุ่นตาเพ่งกับยายอาก็ลุยต่ออยู่ปุ่นครับ
โอ้ย นี่หันแหละ
คูบอีกแล้วพี่น้องคูบอีกแล้วครับ
นี่
โอ้ นี่สวยงามครับ
เหลืองอุยหุย
โอ้มื้อนี้ก็ประทับใจอีกมื้อแล้วพี่น้อง คลิปหากบหาเขียดก็ได้
มัน ดีหมู ให้กบเก่า
ขุดง่ายกบเขียดโม่ไปอยู่ง่ายเก่าของกบ พี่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 ดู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 นั่นแหละนั่นแหละมองหันละถือมองแน่นอน ถือมองแน่นอน ว่าไปใส่ดอกแปลนปันนี่เห็นคือเก่า
แม่นบ่
แมน
ไอ้
อยู่นี่ละ เก่ามึงที่ล่ะ นี่ไหม
อุ๊ย
นี่ไหมมองนี่ไหม
เหนียวใส่บางหนึ่ง ไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่เเขาพุงมันใหญ่
ถึงได้บ่
เรียบร้อย
เออตีน
เรียบร้อยครับ แหมมึงยายอาจเทศนี่ยังขึ้นนอนเมเบเลนสั่น
จะได้หน่อยอ่ะ
เอาจังไหนก็เป็นกำลังใจให้ตาเพ่งสายรอในเด้อพี่น้องเด้อ
เรามาสากมู
อุด ครับมาซาก็มูอุดหนุนรับชมช่องแล้วน้ำ เป็นกำลังใจให้เราน้ำครับ มื้อนี้ก็มาซาก็ได้ปนอยู่ดอกครับได้ปนอยู่ พอได้อยู่ ตาเพ่งก็ได้
แต่เพียงเรากิน
ได้ยักตัวตาเพ่ง
ได้ตัวหนึ่ง
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง
ตัวหนึ่งเต้นกลับ
พี่ เขียดดูตัวใหญ่สำกบเลย เอาหมานแล้วครับตาเพ่งได้พ่อปนยี่หลีพี่น้องขนาดมาสากูมูเฮ้ยแม่นยังคือเรียน ข้างหน้าข้างหน้า ท่านบ่
เลยเจอเลย
เต้นสวนกันเลยสองตัวหนึ่งนี่เต้น
นั่นนั่นออกแล้วเฮ้ย
อยู่บางเดียวกันไหม
มันอยู่ในงานนี่แหละ
ท่านบ่นอนนี่เนาะพี่น้อง บ่ท่านดอกเฮ้ย
มาท่านดีว่ะ
ใส่ ผ้าจากโตว่างหันปาดพี่น้อง
นี่พี่ล่ะ
หุย
ขาได้พอดี เหลืองอุยหุย
ปาดโถ
แสบเกียดนี่ ทำนี่แหละค่ะพี่น้อง ไปแล้วไปเฮือนแล้ว พอได้กินได้อยากอยู่เด้อค่ะพี่น้อง
ขอบคุณ
นี่ของตาทองของสาวเจ้ย
ไม่
ของยายอาจจบคลิปไปพร้อมกันเลยค่ะ3 2 มือนี่
อย่าลืม เป็นกำลังใจให้
นี่ ไปแล้วขอขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อหิวข้าวเมื่อยห่อนมื้อนี้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ก็ให้
ลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเป็นกำลังใจให้ตาเพลงสายเลาะยายจะไม่กล้าผ้าเมื่อยสาวเจยบ้านหัวหน้าผ้าแวน้ำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
ได้เลยดีเสมอมา สวัสดีค่ะ
จ้า
บ๊ายบาย
ไปแล้วครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับถ้าผู้ใดอยากม่วนกับมาม่วนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อยินดีต้อนรับทุกท่านครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ